จะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำนะครับ กับร้าน Golden เติมเกม บริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกตั้งมากมาย สามารถเติม UC เกม PUBG Mobile ราคาถูกไวปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและ Line Golden เติมเกม มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะ
อันโยขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนทุกคนครับ เก็บ rank Ultimate Royale นะครับสำหรับคนที่อยากจะได้ฉายาเฉยๆนะทุกคนเนาะ โอเค ซึ่ง rank Ultimate Royale ก็จะเปิดตั้งแต่6โมงนะครับ ถึงเที่ยงคืนนะครับขออภัยถึงเที่ยงคืนนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าจบซีซั่นไปก็จะได้ฉายานะครับ เป็นฉายาแบบนี้นะทุกคน ฉายาประมาณนี้นะครับ เกียรติยศไม่ใช่เกียรติยศนะครับ ฉายาตรงนี้ก็ไม่ใช่ ตรงนั้นถูกแล้ว โอเค มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ Ultimate Royale Legend นะครับ แล้วก็ขึ้นอย่างนี้ ซึ่งดูมาก็คือเท่นะครับ มันจะเป็นแบบเรืองแสงแล้วก็วิบวับวิบวับอย่างนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็จะเป็น กรอบนะครับ เคลื่อนไหวเฉยๆนะ ได้ถาวรนะครับ อันนี้ แล้วก็จะได้ ในส่วนของอันนี้ก็จะเป็นเช่าเหมือนกัน ก็ผมใกล้หมดแล้วนะครับ อันนี้จะเป็นเช่า โอเค แล้วก็ชื่อนะครับ ชื่ออะไรวะ ผมต้องการหาชื่อทุกคนรอแป๊บนึง โอเค ชื่อนะครับ นี่ ชื่อผมไม่มั่นใจว่ามันจะอยู่ตลอดหรือเปล่า มันเขียนว่าทรัพยากรแบบจำกัดเวลาที่จะมีผลถึงซีซั่นตั้งระดับชื่อ อันนี้อาจจะมีผลแค่ซีซั่นนี้หรือเปล่า ซีซั่นหน้า ชื่อสีแดงก็อาจจะหายหรือเปล่าครับ อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่า ผมจะมาบอกเคล็ดลับนะครับสำหรับคนที่อยากได้ฉายานะครับ โอเค ซึ่งเวลาในชั่วโมงในการเก็บนะครับ ทั้งหมดเนี่ย มีทั้งหมดนะครับ6 ชั่วโมงหรือเปล่าทุกคน ถ้าเกิดว่าเริ่มตั้งแต่ ตามที่เราบอกนะครับ 6 โมงถึงเที่ยงคืนนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็เวลาที่ผมเก็บนะครับ ผมก็จะมาเก็บในตอนที่ผมว่างนะครับ หรือว่าเสาร์อาทิตย์มันเปิดทั้งวัน ถ้าใครว่างเก็บก็เก็บครับ โอเค ก็มาดูคะแนนนะครับ คะแนนของเจ้าโหมดนี้นะครับ กติกาการเล่นนะครับ ก็คือ 4 คนนะครับ มี 4 คนแบบเป็นแรงเกิลนะครับ อันดับ 1 ถึง 16 นะครับ 16 ลบ 5 โอเค ซึ่งแน่นอนครับ เราก็ต้องเล่นให้ติดอันดับนะครับ จะได้ไม่ลบนะครับ หลังจากนั้นแล้วทำยังไงใช่ไหมทุกคน หลังจากนั้นแล้วนะครับ เวลาเราเก็บอันดับเนี่ย ผมแนะนำให้ทุกคนนะครับ เซฟท้ายวงเนาะ เซฟท้ายวงนะครับ เพื่อเอาคะแนนอันดับก่อน พอหลังจากที่เราเซฟท้ายวงนะครับ แล้วก็เหลือประมาณสัก 20 คน 20 กว่าคนหรือ 30 คนเนี่ย คุณก็สามารถเข้าไปไล่ยิงได้เลยนะครับ สำหรับ ทีมที่เป็นทีมที่ยิงนะครับ ถ้าเกิดจะเน้นชัวร์เอาแต้มนะครับ ก็ผมแนะนำประมาณนี้ ถ้าเกิดว่ารู้ว่าทีมใครไม่ค่อยเก่งอย่างเช่นผมเนี่ย ผมรู้ว่าทีมผมอาจจะไม่ใช่ขนาดนั้นเพราะว่าทีมผมเป็นทีมแชมป์โลกนะครับ เราอาจจะบวกกันประมาณ เหลือสัก30คนอาจจะบวกหรือประมาณ20กว่าคนค่อยบวกนะครับดูตามวงด้วยว่าบวกได้หรือบวกไม่ได้นะครับสามารถตัดแต้มได้ไหมเวลาการเล่นนะครับถ้าเกิดว่า มีเห็นว่าศัตรูมันหลุดเดี่ยวมา1คนเรามี4คนเราสามารถเรียกเพื่อนมาโถมคนคนเดียวได้ไหม อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่เดินแบบเปลี่ยวเปล่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันในแมปอีกทีครับ โอเคครับเมื่อเข้ามาหน้านี้นะครับ เมื่อพอถึงลายโดดร่มนะครับผมไม่รู้นะว่าทุกคนจะโดดไหนกันแต่ว่า จุดที่ยอดฮิตนะครับที่ผมมักจะโดดเสมอก็คือบริเวณ อย่างแรกนะครับคือยัสนายาใช่ ยัสนายานะครับผมจะโดดบริเวณตรงนี้นะครับ สามเหลี่ยมบนตรงนี้นะครับ แล้วก็จุดที่จะมีรถก็จะมีตรง จุดสีฟ้าที่มี 100% แน่นอนนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ที่มีรถ 100% นะครับ คือถ้าเกิดว่ามีคนลงมากับเราใช่ไหมทุกคน ถ้าเกิดว่ามีคนลงกับเรานะครับเราสามารถ พาเพื่อนนะครับมูฟได้ก็คือ สีเหลืองแทนตัวเล่นนะครับโอเคเหลือง1คนอาจจะตรงนี้1คน แล้วก็ตรงนี้2คนนะครับที่ผมชอบใช้กันนะทุกคน โอเคหลังจากที่เราฟาร์มกันเสร็จนะครับหรือว่าอันนี้ในกรณีไม่มีคนก็แยกย้ายกระจายกันฟาร์มได้แต่ว่าในกรณีที่มีคนส่วนมากคนนะครับเขาจะชอบจับจองกันตรงนี้นะพวกสีเขียว โอเคเพราะฉะนั้นแล้วผมจะคุมทั้งสีแดงนะครับแล้วก็ค่อยๆรวมกรุ๊ปมา พอเรารวมกรุ๊ปมานะครับเราก็จะมา เดินมาเดินมาให้เพื่อนเดินมาเดินมาหาผมนะครับหลังจากนั้นปุ๊บผมก็จะไปเอารถนะครับผมก็ต้องเดินไปเอารถถ้าเกิดว่ามีคนในกรณีที่เราไม่มีรถนะครับไม่มีรถมูฟเพราะว่ารถมีแค่หน้าเมืองแล้วก็เขายึดได้ ประมาณนี้นะครับ โอเคในกรณีที่ตรงนี้มันมีคนอีกคุณก็สามารถเดินไปตรงนู้นเพื่อไปหารถอีกฝั่งได้นะครับข้างบน ในกรณีที่เราโดดร่มแล้วลายไม่ถึงเราได้รถมาก่อนครับก็ ให้ขับมาเลยแล้วก็ถ้าไม่มีคนเราก็ฟาร์มปกติครับประมาณนี้ อันนี้คือฝั่งการเล่นของยัสนายานะครับ ยัสนายาจะมีประมาณนี้ที่ผมจะลงประจำนะ ส่วนต่อมาคือไมต้านะครับไมต้าผมจะฟาร์มกันยังไงเดี๋ยวพามาดูครับ ไมต้านะครับที่ผมชอบฟาร์มกันเวลาถ้าเกิดว่าลายมันไม่ถึงนะครับแล้วก็เราสามารถไปไมต้าได้ ลายไม่ถึงหมายความว่าไงสมมุติเครื่องบินมาแนวนี้ ผมโดดมาแถวฟาร์มเพื่อจะเอารถ โอเคผม move ไปไมต้า move ไปไมต้าแล้วไงต่อ โอเคเรามี4คนใช่ไหมครับพวกผมนะครับจะไล่เก็บรถ คือย้ำก่อนนะครับรถเนี่ยทุกคนควรจะเอารถไป 4 คันเลยซึ่งรถบริเวณนี้คือมันเยอะมากทุกคนไล่เก็บมาให้หมดนะครับจนได้4คันครบ ให้เพื่อนคนหนึ่งฟาร์มตรงนี้สีเหลืองแทนเพื่อน เหลืองแทนเพื่อนฟาร์มตรงนี้คนหนึ่งฟาร์มตรงนี้คนหนึ่ง โอเคแล้วก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มกันส่วนอีก2คนไปไหนครับอีก2คน ขับมาตรงนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งก็ขับไปฟาร์มตรงนี้ซึ่งไอ้บริเวณเนี้ยฟาร์มมันจะฟูมากนะครับส่วนในคนเนี้ย คนที่อยู่ตรงสีแดงที่ผม mark เนี่ยไอ้สีเหลืองวงกลมเนี่ย คือของมันจะน้อยหน่อยครับก็ต้องไล่ฟาร์มตรงนี้ปุ๊บไปฟาร์มตรงนี้ต่อแล้วก็อาจจะมาฟาร์มตรงนี้นะครับ คนที่อยู่ mark เหลืองถ้าฟาร์มในเสร็จก็ไปฟาร์มตรงนี้อะไรอย่างนี้นะครับ โอเคประมาณนี้เนาะ ซึ่งเวลาฟาร์มไมต้าผมจะไม่เข้าไปในไมต้าพาวเวอร์เพราะว่าบางครั้งมันจะมีคนนะครับเพราะว่ามองบ้านอย่างนี้มันจะง่ายกว่านะทุกคนเนาะ ทำแบบนี้มันจะง่ายกว่านะครับโอเค เสร็จปุ๊บ ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็จะไม่มีอะไร ต่อมาก็จะเป็นเมืองของ ยัสนายาแบบจอร์จโพนะครับทุกคน ต่อไปเป็นจอร์จโพนะครับกรณีที่เราดูลายเครื่องบินละ แล้วเวลาเราขึ้นเครื่องบินนะครับมันจะบอกจำนวนคนนะทุกคนก็ประมาณการนะครับว่าเหลือกี่ตี้กี่ตี้โอเค จอร์จโพบนตรงไหนมีรถก็แน่นอนครับต้องเป็นโรงจอดรถนะครับจะมีรถอยู่ 100% แน่นอน หน้าเมืองจะมีรถอยู่คันหนึ่งนะครับแล้วก็ จะอยู่ที่ว่า drop หรือไม่ drop นะครับก็จะมีตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ด้านหลังนะครับผมไม่มั่นใจว่าอยู่แถวไหนนะแต่ว่ามันจะมีประมาณเนี้ย แล้วก็ประมาณตรงนู้นคันหนึ่ง แล้วก็ไกลๆตรงนู้นข้างบนนะครับ ข้างบนตรงนู้นอีกคันหนึ่ง ประมาณนี้คือมันไม่แน่นอนนะครับมันเป็นจุด drop รถที่ไม่แน่นอนแต่ถ้า 100% เนี่ย คือสีแดงกับแดงนี้นะครับแล้วก็เรียกรถตรงนี้ 100% แน่นอน โอเคพูดถึงยัดจอร์จโพนะครับถ้าเกิดว่าลงมาปุ๊บแล้วก็ไม่มีคนก็สามารถฟาร์มได้ปกติครับฟาร์มข้างบนตรงนี้ ปกติเลยแต่ว่าถ้าเกิดว่ามีคนจะฟาร์มตรงไหนดี คือถ้าโดดมาแล้วนะครับส่วนมากคนเขาจะไปลงกันตรงโซน mark แดง เพราะว่าโซน mark แดงเราจะได้รถอยู่1คันนี่คือสิ่งที่ทุกคนคิดกัน ซึ่งแน่นอนครับคือผมไม่ห้ามนะครับคุณจะเอารถแดงได้เอาไปเลย ผมเอานี่ผมเอาฝั่งนี้ ผมฟาร์มเยอะกว่าผมได้ของเยอะกว่า ใช่แต่ว่าเวลาคุมโซนมันจะคุมยากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเราจะฟาร์มโซนเนี่ยคือ ให้คนฟาร์มตรงนี้คนหนึ่งตรงนี้คนหนึ่งนะครับแล้วก็นี่คนหนึ่งนี่คนหนึ่งส่วนมากแล้วผมจะไปฟาร์มตรงนี้นะครับผมคนเดียวที่จะไปฟาร์มตรงนี้แล้วก็จะมีน้องๆกับพี่ๆ2คนเพื่อนๆฟาร์มกันตรงนี้ประมาณนี้เลย แล้วก็ผมจะเป็นหน้าที่หารถนะครับก็จะไปหารถเดินไปข้างหลังแล้วก็ไปดูฝั่งข้างหลัง มีหรือไม่มีนะครับ แล้วก็มาดูฝั่งนี้ด้วยว่ามีไหม3ทิศนะครับ ถ้าเกิดไม่มีอีกพวกผมก็จะเดิน ผมเนี่ยก็จะเดินไปแล้วก็3คนก็ยังฟาร์มในนี้ เพื่อหายาแล้วก็รอให้ผมมารับนะครับ แล้วก็ถ้าไอ้พวกนี้มันดันมาก็พวกผมก็ถอยออกมาเลยนะครับ ถอยออกมาอยู่จุดเดียว อย่างเช่น ถ้าเกิดไอ้พวกนั้นมันถอยมาเลยแล้วนะครับ คือหมายถึงว่าไอ้พวกเนี้ย พวกที่มาฟาร์มกับผมมันพุ่งมาหาผมละ มันมาอยู่บ้านนี้ พวกผมก็จะพากันมาอยู่จุดเดียวนะครับ จุดเดียวเท่านั้น ที่สีแดงที่ผมคุมไว้ จุดเดียวเท่านั้น หลังจากนั้นผมไปเอารถผมก็จะมารับเพื่อน นะครับ แล้วก็ออกลายหลังเหมือนเดิม เส้นเดิมนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น 3 เมืองนะครับ ที่ ผมคิดว่าโอเคนะครับ เล่นได้ แล้วก็ปลอดภัย safe สำหรับผมนะครับ ถ้าเกิดว่าลายไม่ถึง เนาะ เพราะว่าผมชอบเล่นประมาณนี้แหละครับ ก็คือถ้าเกิดใครไปเจอผมนะ ใน map ก็จะเห็นผมเล่นประมาณนี้แหละ นะครับ แล้วก็จะมีเมืองนึงเป็นเมืองพิโมก แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เมืองนี้เพราะว่า รถค่อนข้างหายากนะครับ ผมก็พากันลงเหมือนกัน เปอร์เซ็นต์พิโมกที่พวกผมลงคือน้อยมากที่จะรอดนะครับ เพราะว่า มันคุมค่อนข้างยาก แล้วก็เวลาเอารถเข้าไปรับเพื่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะยากเลย มันต้องเล่นฝั่งนี้เท่านั้นนะครับ มันถึงจะรอดนะ แต่ว่าถ้าไปอยู่ฝั่งนั้นนะ คือโอกาสรอดค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าผมจะเหลือประมาณ 2-3 คนตลอดเลย ถ้าลงพิโมกอ่ะ นอกจากมันจะไม่มีคนจริงๆนะครับ เราถึงจะลง สมมุติไม่มีคนจริงๆ โอเค ลงฟาร์มได้ครับ ฟาร์ม mark แดง ผมจะเอารถตรงนี้นะครับ แล้วก็ถามเพื่อนๆว่ามีรถไหม แล้วก็ผมเอารถปุ๊บ ผมจะไปฟาร์มบ้าน mark เหลืองต่อ ตรงนี้ แล้วก็มาฟาร์มตรงนี้ เพื่อนๆก็ฟาร์มตรงนั้นไป พอทุกคนฟาร์มเสร็จนะครับ เราก็หารถบริเวณเส้นแดงนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีรถอยู่ ก็หารถได้ครบ4คันเหมือนเดิมครับ ตามเดิม โอเค ก็จะมามีประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ใครที่ชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดติดตามด้วยครับ แล้วก็ Ultimate Royale นะครับ 4 มุม 4 ทิศที่ผมวางแผนไว้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สามารถแชร์เพื่อนร่วมทีมดูได้นะครับ ใครที่เริ่มเป็น In-Game Leader ใหม่เนี่ย หรือว่าเป็น IGL นะครับ เป็นแบบหัวหน้าทีม เป็นคนสั่งการในทีม คือผมก็เป็นคนสั่งการในทีมนะครับ ว่าเวลาจะเล่นอะไรอย่างเงี้ย ผมจะบอกลาย move ลายอะไร เวลาวิธีการเล่น คนที่เล่นกับผมก็จะรู้ใจผมละ ว่าเล่นประมาณนี้ เล่นด้วยกันเรื่อยๆ พวกผมเล่นกันเกือบ ไม่รู้กี่แมตช์แต่เยอะมากนะทุกคน ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ จุ๊บๆ บ๊ายบาย